ไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่เข้มข้นกากเจียวโคตรเด็ดและที่สำคัญมีเมนูให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้าวก๋วยเตี๋ยวส้มตำร้านอยู่เส้นตัดใหม่ร่มเกล้าหรือเส้นกรุงเทพกรีฑาทุกคนร้านนี้เลยเตี๋ยวเรือพุงโตน้ำซุปของเขาคือเจ้มจนมากๆเลยนะเขาแยกหม้อหมูกับหม้อเนื้อด้วยเตี๋ยวห่อมีให้เลือกสองราคานะถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่พี่จิตรก็เลยจัดมาทั้งสองแบบเลยทั้งหมูแล้วก็เนื้อดูความแตกต่างด้านบนจะเป็นถ้วยเล็กอันนี้จะเป็นถ้วยใหญ่ซุปของเขาคือใช่มาแบบขลุกขลิกนะทุกคนและทีเด็ดของเขาอยู่ที่กากเจียวเลยส่วนตัวพี่จิตรชอบมากน้ำซุปขลุกขลิกกับกากเจียวแบบเยอะๆฟินไม่ไหวขอแอบลองส้มตำของที่ร้านเขาสั่งมาทั้งแบบตำไทยแล้วก็ตำปูปลาร้าเลยส้มตำไทยก็ตำมาได้ดีปลาร้าก็แบบนัวๆเลยนะทุกคนรสชาติสามารถปรับเลเวลความเผ็ดความหวานได้ด้วยเมนูข้าวเขาก็มีให้กินไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราหรือหมูทอดพี่จิตรก็เลยจัดมาลองทั้งสองแบบเลยเอาจริงมาร้านนี้ก็จบครบทุกอย่างไม่ว่าจะอยากกินก๋วยเตี๋ยวส้มตำหรือข้าวเขาก็มีให้เลือกทานเมนูทานเล่นเขาก็ว่าจะเป็นลูกชิ้นย่างหมูสะเต๊ะเกี๊ยวทอดไก่ทอดหมูสะเต๊ะกับลูกชิ้นนี่พี่จิตรแนะนำเลยนะแต่บอกกระซิบหน่อยนะว่าที่ร้านเขาจะแอบติดหวานถ้าใครไม่ชอบหวานมากสามารถบอกหมายเหตุเขาได้ว่าขอหวานน้อยเขามีให้เลือกทานสองสาขานะอีกสาขาจะเป็นมิตรทีและสาขาที่พี่จิตรไปก็จะเป็นเส้นกรุงเทพกรีฑาหรือว่าร่มเกล้าตัดใหม่
อืม โอ้ ย อา หอย ไม่มีไม่ หมด ไอ